สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับอั้มอีกเช่นเคยที่ช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีนะ ช่วงนี้มีรถเข้ามารัวๆเลยนะคะ วันนี้นะเราได้ Revo Toyota Revo Rocco นะรุ่น สองจุดสี่ นะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี ขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ เข้ามาอีกหนึ่งคัน อันนี้สภาพแรกเข้าก่อนเก็บงานนะคะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ชมกันนะคะว่ามีส่วนไหนบ้างนะของรถคันนี้ที่จะต้องเก็บงานนะคะ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยที่อยากให้เห็นนะก็คือโครงสร้างเครื่องยนต์นะสภาพเดิมๆนะไม่มีดัดแปลงแก้ไขอย่างแน่นอนนะคะสำหรับ Revo Rocco คันนี้นะเป็นรถ ปี สองพันสิบเก้า นะจดใช้งานในปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สามหมื่นห้าพัน กิโลนะคะราคาขายอยู่ที่ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับคันนี้ต้องบอกเลยนะว่าสภาพแรกเข้านะยังหล่อขนาดนี้เลยนะเป็นตัว Rocco แท้โรงงาน สภาพรถของคันนี้นะในส่วนของตัวกระจังหน้าที่เป็นวัสดุ piano black นะสภาพดีมากนะแทบจะไม่เห็นริ้วรอยขีดข่วนเลยนะไฟหน้าก็เช่นเดียวกันนะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะโคมใสๆแบบนี้นะเป็นโคมเดิมแท้โรงงานนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้า ติดตั้งมาให้ครบเสร็จสรรพเลยนะสำหรับรุ่นนี้นะ Revo Rocco สภาพสวยมากนะไฟนี่ใหม่กริบเลยนะไม่ได้เปลี่ยนนะเป็นไฟเดิมแท้โรงงานมาแบบนี้เลยในส่วนของด้านข้าง นะจะเป็นล้อแม็กอลอยแท้ของรุ่น Rocco เลย นี่เป็นแม็กรมดำแบบนี้นะคะตัวนี้ภายในซุ้มล้อนะคะ รอยสีมาร์กเห็นชัดเจนนะคะใหม่เอี่ยมนะต้องบอกเลยว่าสภาพเดิมๆนะคะแล้วก็รถค่อนข้างใหม่นะคะมีที่จะต้องเก็บงานสีบ้างนะคะแน่นอนนะเพราะว่าเป็นรถสีดำเนี่ยริ้วรอยขีดข่วนจากการใช้งานแบบนี้มีมาแน่นอนนะคะอันนี้เดี๋ยวเราเก็บงานให้ สำหรับในส่วนของบันไดด้านข้างตัวนี้นะเป็นบันไดข้างแท้โรงงานนะคะสภาพดีมากๆต้องบอกว่าเจ้าของใช้งานมาค่อนข้างน้อยจริงๆนะในส่วนของกระจกมองข้าง นะคะก็เป็นสีดำสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง มีติดมาให้เรียบร้อย ในส่วนของคิ้วนะ ขอบหน้าต่างจะเป็นโครเมียมนะสำหรับรุ่น Rocco มีติดกันสาดมาให้ครบทั้งสี่บานแล้วนะในส่วนของด้านบนหลังคาก็เป็นสีเดิมๆโรงงานแบบนี้นะสภาพดีมาก เส้นขอบยางหลังคายังคงดำสนิทนะรถคันนี้แทบจะไม่เคยจอดตากแดดเลยก็ว่าได้นะสีของขอบยางเนี่ยยังคงเป็นสีดำสนิทแบบนี้นะมือจับก็เป็นโครเมียมเช่นเดียวกันนะคะริ้วรอย มือจับตรงเนี้ยนะอาจจะต้องมีการเก็บงานสีให้นะเนื่องจากว่าสีดำมันจะค่อนข้างเห็นได้อย่างชัดเจน การใช้งานเนี่ยมันมีแน่นอนอยู่แล้วนะแต่ว่าเราไม่ได้เก็บทั้งคันนะเราจะเก็บเฉพาะจุดที่มันจำเป็นต้องทำนะคะเลขแชสซีต่างๆเห็นอย่างชัดเจนนะเลขเครื่องเลขตัวถังตรง นะภายในซุ้มล้อต่างๆเนี่ยสภาพสวย สติกเกอร์เดิมๆโรงงานแบบนี้นะ roll bar มีติดมาให้เรียบร้อยอยู่แล้วนะจากทางโรงงานนะ ในส่วนของแม็กไลเนอร์ สวยๆแบบนี้นะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เห็นนะฝากระโปรงท้ายนะคะ โลโก้ต่างๆเนี่ยติดอยู่ในตำแหน่งเดิมๆนะในส่วนของ กันชนนะ Revo Rocco ก็จะทำเป็นสี two-tone ให้แบบนี้นะจะไม่ใช่ตัวครอบโครเมียมนะตัวนี้จะเป็นสี two-tone มาให้ นะ สำหรับในส่วนของกล้องของสองภาพขณะถอยนะก็มีมาให้อยู่แล้วนะซ่อนอยู่ตรงมือจับแบบนี้นะแล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามที่ฝากระโปรงท้าย มาดูนะคะในส่วนของด้านท้ายกันบ้าง รอยสีไม้โรงงานแบบนี้นะคะตะเข็บรอยพับต่างๆนะยังคงเห็นได้อย่างชัดเจนนะว่ารถเนี่ยเป็นรถเดิมๆนะ ฝากระโปรงเดิมแน่นอนนะไม่เคยเปลี่ยนก็จะมีริ้วรอยบ้างนะจากการใช้งานนะ หัวน็อตไม่เคยถอดนะตะเข็บรอยพับรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยนะอยู่เหมือนเดิม สภาพสวยมาก เดี๋ยวไปชมนะภายในของตัวรถกันบ้างนะตอนนี้อยากให้ชมนะในส่วนของ ความเดิมของรถกันก่อนนะเพราะว่าเป็นสภาพแรกเข้า ภายในนะคะก็ตัวนี้จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะวัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มเนี่ยยังคงอยู่ในสภาพที่ดีนะไม่มีแตกไม่มีขาดนะหนังไม่มีรอยถลอกด้วยในส่วนของ วัสดุที่เป็น piano black นะก็แทบจะไม่มีริ้วรอยขีดข่วนให้เราเห็นเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะไม่เคยมีรอยถูกไข ตามซอกประตูนะคะ รถคัดโครงสร้างนะคะที่เป็นรถเกรด A แบบนี้นะแล้วก็เป็นรุ่นนี้ค่อนข้างจะหายากพอสมควรเลยนะเบาะนี่เป็นเบาะหนังแท้โรงงานนะคะ เป็นเบาะ ISOFIX เนาะมีคราบเลอะนะนี่เดี๋ยวเราทำความสะอาดให้พอดีรถเพิ่งเข้านะยังไม่ได้ทำความสะอาดให้เลยนะมารีวิวให้ชมก่อนนะคะ พนักวางแขนนะมีช่องวางแก้วน้ำให้แบบนี้นะคะตัวเบาะเนี่ยค่อนข้างสวยนะคะ ไม่มีรอยยับรอยย่นให้เห็นเลยแล้วก็คันนี้นะลูกค้ายังได้พรม สาม ดี ที่เป็นลายข้าวหลามตัดมาให้ทั้งคันเลยนะมีช่องแอร์ให้ ภายในนะคะด้านบนสะอาดสะอ้านนะคะเป็น เพดานสีดำแบบนี้ ไม่มีการเขียนยันเขียนอักขระแต่อย่างใดนะคะแล้วก็ ในส่วนของ ด้านหน้ากันบ้าง แผงประตูด้านหน้าเนี่ยก็ประตูเดิมๆโรงงานทั้งหมดเลยนะไม่มีชนไม่มีกระแทกไม่มีการเปลี่ยนบานประตูมาอย่างแน่นอนนะคะสำหรับในส่วนของวัสดุที่เป็นหนังบุนิ่มนะก็อยู่ในสภาพที่ดีนะ กระจกนะเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานฝั่งคนขับเป็นออโต้นะเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าออปชั่นมีมาให้ครบนะตัวเบาะคนขับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะมาดูตามซอกประตูนิดนึงนี่ หัวน็อตนะจะไม่มีรอยประแจไขเลยนะ รถสภาพเดิมๆนะ สามารถเข้ามาดูรถตัวจริงได้ ใหม่เอี่ยมจริงๆนะ คันนี้ต้องบอกว่าอันนี้ขนาดเรายังไม่ได้ล้างนะคะ ยังสะอาดสะอ้านขนาดนี้นะ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะ เดินตัดด้วยด้ายสีขาวแบบนี้เป็นมัลติฟังก์ชันนะ แต่ว่าตัวนี้นะจะไม่ได้มีระบบ Cruise Control ให้นะ เนื่องจากว่าเป็นตัว สองจุดสี่ คอนโซลด้านหน้าต่างๆนะ ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะ เกียร์อัตโนมัติแบบนี้ เดี๋ยวลองสตาร์ทรถชมกันนิดนึงนะ คันนี้เป็นกุญแจ มีพับแบบนี้นะคะ ตัวของจอแสดงผลการขับขี่เนี่ยค่อนข้างสวยเลยนะคะ เลขไมล์นะคะ สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตร สามหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะ สภาพดีแล้วก็เครื่องยนต์นะ นิ่มมากๆ ใครได้ไปนะ คันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าสุดคุ้มจริงๆ ตัวนี้มี Navigator ให้นะ สำหรับในส่วนของเครื่องเสียงต่างๆ ก็ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ มีระบบนำทางนะ ตัว Connect Service กับศูนย์ก็มีให้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะ สามารถใช้งานได้ครบถ้วนทั้งหมดเลย เครื่องเสียงต่างๆ ขออนุญาตเปิดวิทยุให้ฟังกันนิดนึงนะ แต่ว่าได้นิดเดียวนะ เดี๋ยวจะติดลิขสิทธิ์ในส่วนของเพลงที่เอามาเปิด หน้าจอเป็นระบบสัมผัสแบบนี้ มัลติฟังก์ชันนะ ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะ เครื่องปรับอากาศนะ จะเป็นระบบออโต้นะ หน้าจอแสดงผลการ เอ่อ แสดงผลเป็นดิจิตอลแบบนี้นะคะ คอนโซลกลางมีช่องวางแก้วน้ำ Econ Mode นะคะ Eco Mode นะ Power Mode เกียร์อัตโนมัติแบบขั้นบันไดนะ ขับง่ายมากๆนะ ผู้หญิงก็ขับได้นะ ตัวช่องวางของต่างๆนะ มีมาให้ครบ แล้วก็ในส่วนของ Power Outlet เนี่ยนะคะ ด้านในเนี่ยจะมี Power Outlet ตัวที่เป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ให้นะ สามารถเสียบชาร์จพวก เอ่อ โน้ตบุ๊กได้นะ ตัวหนังที่เบาะที่พนักวางแขนแบบนี้นะ ก็อยู่ในสภาพดีมากๆ เดี๋ยวเราลองกล้องส่องภาพขณะถอยกันนิดนึงนะ สำหรับคันนี้ มองเห็นชัดเจนนะ แล้วก็เห็นได้ในมุมกว้างเลยนะคะ สำหรับในส่วนของด้านบนเพดานนะคะ เมื่อกี้ให้ดูไปแล้วรอบหนึ่งนะ ไม่มีริ้วรอยของการเขียนอักขระนะ ไฟส่องสว่างใช้ได้นะ กล่องเก็บแว่นตามีให้แบบนี้ เดี๋ยวเรานะคะไปชมนะในส่วนของห้องเครื่อง แล้วก็ตัวโครงสร้างด้านหน้ากันต่อนะคะ มาชมกันต่อนะในส่วนของตัวโครงสร้างนะ ฝากระโปรงเดิมโรงงานแน่นอนนะ สติกเกอร์รอยเม็ดอาร์คแบบนี้ ซีลนะคะที่เป็นซีลเหรียญบาทเนี่ยอยู่ครบทุกตำแหน่งเลย หัวน็อตไม่มีรอยถูกไข ทั้งซ้ายและขวาแก้มข้างต่างๆนะคะ แผ่นเพจอยู่ครบถ้วน คันหน้าก็เช่นเดียวกันนะ เป็นคันหน้าเดิมๆนะคะ หัวน็อตนะทั้งซ้ายและขวาเนี่ยจะไม่มีรอยประแจไขนะ ในส่วนของห้องเครื่องต่างๆนะคะ ก็ เป็น ในห้องเครื่องต่างๆนะ รอยสีมาร์กจากโรงงานเนี่ยยังอยู่ชัดเจนนะ รถยังไม่เคยมีการดัดแปลงแก้ไขนะ ตัวเครื่องเดิมๆ เครื่องไม่เคยมีฮีทนะ แล้วก็ไม่มีคราบน้ำมันไหลเยิ้มด้วยนะ รอยสีมาร์กแบบนี้ สีน้ำเงินแบบนี้นะ ยังอยู่ชัดเจนเนาะ รถคันนี้เลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะ แบตเตอรี่เปลี่ยนเป็นยัวซ่ามาให้แบบนี้แล้วนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ เห็นรอยสีมาร์กชัดเจนเนาะ คันนี้ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยมากๆนะ ได้รถแบบนี้ไปนะ ใช้กันอีกยาวๆนะ โดยเฉพาะ Toyota เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างได้รับความนิยมมากนะ เนื่องจากว่ามีความทนนะ แล้วก็ในการดูแลรักษาเนี่ยจะไม่จุกจิกนะ คันนี้นะ Revo Rocco สองจุดสี่ Prerunner เกียร์ออโต้แบบนี้นะคะ วันนี้มีเข้ามาแล้วนะ เผื่อลูกค้าที่อยากได้รุ่นนี้นะ สนใจสอบถามอั้มเข้ามาได้นะคะ แล้วก็ฝาก ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สี่ นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องอั้มรถมือสองมีนบุรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อั้มด้วยนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ อ้ำใส่คอนแทคไลน์ไว้ให้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะ เผื่อว่าลูกค้าท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะ หรือว่าอยากสอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์ต่างๆเนี่ย โทรมาคุยกันได้เลยนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ สำหรับคลิปนี้อ้ำต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ